ครับสวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ต้องสิงห์บุรีสี่หก Amulet นะครับ วันนี้ผมมีพระ สามองค์มาให้ชมนะครับ สมเด็จรุ่นแรกครับ เหรียญเนื้อทองคำร้อยปีสมเด็จโตนะครับ แล้วก็ คะแนนแพรพันนะครับ ก็ทั้งสามพิมพ์เพิ่งได้มาวันนี้ครับ ก็ เอามาทำวิดีโอ ให้เพื่อนๆได้ชมได้ศึกษากันดูครับ
ครับก็เป็น สมเด็จ หล่อนะครับ ปีสองสี่เก้าสี่ครับองค์นี้ พิมพ์ตื้นนะครับ ลองซูมให้ดูนะครับ ขอบด้านข้างครับ ด้านบนครับ ครับ ก็ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ พระหล่อครับ ก็ ในองค์พระก็ นี่ครับ องค์พระจะล่ำๆครับ สังกติ องค์นี้ยังสวยครับชัด นะครับ ซูมกันไปให้เห็นนะครับ ในเนื้อพระครับ ใครได้เห็นพระหล่อบ่อยๆก็ จะชินตาครับ แบบนี้ดูง่ายครับ ครับ ยันพุทธสอนครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็ พลิกหน้าขึ้นมาก็ ดูองค์พระที่ล่ำๆครับ ตึงๆคมๆแบบนี้ครับนี่ครับ เอียงๆดูๆอย่างนี้ครับ มิติพระจะมีครับ ตำแหน่งยันก็จำดีๆครับ ก็ เบื้องต้นก็ดูครับ เขาเมื่อก่อนเขาก็เรียกกัน สมเด็จตาโบครับ ผมก็ ได้ยินมาแบบนี้ครับ บางองค์นี่จะมีขึ้นสี่ตาครับ อันนั้นก็ นิยมครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปครับ ก็ คะแนนก่อนแล้วกันครับ เป็นคะแนนแพรพันครับ ลงรักปิดทองนะครับ พิมพ์กรรมการนะครับ ก็ เป็นพิมพ์คะแนนนิยมนะครับ เอ่อ เพื่อนๆก็ดูนี่ครับ เวลาหยิบพระขึ้นมาครับ จำ เอ่อ ผมจะบอกไงดี นี่ ดู องค์สมเด็จนะครับ พิมพ์ได้สัดส่วนนะครับ ซุ้มครับ เอ่อ ฐานพระครับ แล้วก็ซุ้มตรงนี้ครับ มันไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่เป็นไร เอา ดูรวมๆไปก่อนแล้วกันครับ องค์นี้มันถ่ายยากครับ ขอบนะครับ จำแม่นๆครับ พยายามดูซ้ำๆก็ได้ครับ ผมจะลองตะแคง ทุกๆมุมแล้วกันครับ ก็ รายละเอียดในเนื้อพระนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองดูครับ จะมีคลิปก่อนๆที่ผมเคยสอนดูไปแล้วครับ ลอง เข้าไป ดูย้อนดูกันได้ครับ ว่าผมเคยสอนดู แบบไหนยังไงนะครับ เนื้อพระนะครับ เก่าถึงยุคครับ ไม่วันนี้กล้องมันไม่ค่อยชัดนะ หรือว่าแสงมันไม่ค่อยได้ผมลองปิดไฟสักดวง ลองกล้องให้ดูใหม่ครับ โอเค ก็จะดีกว่าเดิม มันซูมเข้าไปใกล้ อ่ะโอเคได้แล้วครับ เห็นไหมครับความคมของพระ จำขอบแม่นๆนะครับ นี่ผมให้ดูทั้งสี่ด้าน ก็นี่พิมพ์พระครับ อย่างที่ผมบอกครับ องค์สมเด็จ ยาวๆแบบนี้ครับอกยาวๆ กระถางพระเป็นสามชั้นครับ ซุ้มครอบแก้วจะมีมิติลอยนูนขึ้นมาครับ เนื้อพระ สารด้านในครับ โอเค ก็ มาดูองค์นี้ครับ ทีเด็ดวันนี้ครับ เป็น เนื้อทองคำครับ เหรียญร้อยปีครับ สมเด็จโตครับ มีรอยจานนะครับ ขอบ ตัดแบบนี้ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เดิมดีจังครับ มีห่วงเดิมยังอยู่ครับ มาดูด้านในกัน ดูช่องผมไม่ต้องไปหาส่องครับ มีมาให้ดูบ่อยๆครับแบบนี้ นี่ครับเป็นรอยจานนะครับ มีทั้งหมดสี่จุดนะครับ ด้านหลังสมเด็จโตนะครับ สองจุดแล้วก็มีรอยจานข้าง หลวงพ่อแพรนะครับ สองจุดนะครับ นี่ครับ จำหูครับ จำรูเจาะครับ ใต้ฐานหลวงพ่อครับ มีเส้นเสี้ยนวิ่งครับ ล่องตรงสังกติครับ คมๆมีรอยวิ่งครับ ส่งให้ดูที นี่ครับ เหมือนได้ดูองค์จริงครับ ดูพระช่องนี้ ก็ ทั้งสามพิมพ์นะครับ มีแบบนี้ ผมยินดีรับเช่านะครับ หรือว่าเป็นรุ่นอื่น ที่เป็นหลวงพ่อแพร ก็สามารถ แอดไลน์หรือ โทรมาสอบถามได้ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ อยากจะออก อยากจะขายก็บอกได้ครับ หรือว่ายังไม่ขายหรือว่า จะปรึกษา ผมก็ยินดีครับ ให้คำแนะนำนะครับ สำหรับสามพิมพ์นี้ นิยมทั้งสามพิมพ์ครับ ก็เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปวิดีโอในครั้งต่อๆไปครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ กราบสวัสดีครับ